สวัสดีค่ะ เข้าสวนตอนเย็นๆมาฉีดสเปรย์ไล่ตัวทากหน่อยหนึ่ง ก็ พอดีมาเจอเห็ด คงจะกินไม่ได้หรอกแต่ว่า เดินผ่านทุกวันทุกวันรดน้ำผักเนาะ ก็ไม่เคยเจอ เนี่ย แต่ก็โดนกินอยู่นะ เห็นรอยแทะอยู่รอยกินอยู่เนี่ยอย่างเงี้ย รอยมี มีตัวอะไรกินอยู่เนี่ย ข้างล่างก็มี ข้างในนั้น ตรงนู้นก็มี นู่นตรงนู้นก็มี นู่น เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร ไม่แน่ใจนะ เป็นอย่างเงี้ย ดูตัวทาก ถึงได้รู้ว่า เออ ตัวนี้ไงที่กินเขา ตัวทากไง เนี่ย รอยกินเนาะนี่เนาะ รอยแทะ แทะ มีแต่แทะทั้งนั้นเลย ทีนี้ก็เปิดดูข้างใน นู่นน่ะ ตัวเบลอเลย ตัวดำเมี่ยมเชียว นู่นน่ะ ตัวดำๆไม่ใช่อะไรนะ ตัวทาก เนี่ย โอ้ เขาออกเป็นกลุ่ม ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะ ดูตัวทาก นี่ ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร คงจะกินไม่ได้หรอก เดี๋ยวต้องไปดูในหนังสือ เนี่ย ตรงนี้ก็มีสองดอก ตรงนี้ก็เป็นรอยแทะเหมือนกัน เนี่ย ปกตินึงถ้ากินไม่ได้ มันจะไม่มีอะไรแทะนะ เนี่ย นี่ยัง ยังอ่อนอยู่เลยนะ เห็นไหม มือจับเลย ยังเป็นลูกเล็กๆอยู่ก็มีเนี่ย อืม ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร ตัวทากเขาก็ ตัวทากก็เฝ้าอยู่นั่นนะ ไม่แน่ใจว่าเห็ดอะไร อยู่ในสวนเนาะ ไม่แน่ใจนะ ก็ <laughs> เขามีเจ้าของ ตัวเบลอเลยเจ้าของเขานั่นนะ ดำเมี่ยมเชียว เรามาดูตัวนี้ เนี่ย เลาะวันละไม่รู้กี่รอบ ดูดิ เลาะวันละไม่รู้กี่รอบดู ดูเขากำลังขึ้น ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร เขาก็โดนแทะเหมือนกันเลยเนี่ย นี่ ดูซิว่าจะมีตัวทากป่ะ เนี่ยรอยแทะเหมือนกัน เรามาฉีดผักไง ที่จริงอ่ะเลาะทุกวันแหละ เลาะจนไม่รู้จะเลาะยังไงนู่นน่ะ วันละหลายๆรอบ เก็บผักมั่ง เออ รดน้ำต้นไม้มั่ง เนี่ย ดอกเล็กเขากำลังขึ้น ดอกเล็กเขา จับ จับดูเดี๋ยวก็ไปล้างมือ ประมาณนี้เลย ตัวนี้ยัง อ่อนๆอยู่เหมือนกันเห็นไหม นี่เลยพอดี มา ฉีดสเปรย์ไล่ตัวทาก ตัวทากนี่เขาชอบออกหากินตอนกลางคืนเนาะ กลางวันเขาจะไม่ หลบเขาจะหลบในที่ร่มอะไรอย่างเงี้ย ตอนกลางวันนะแต่ตอนกลางคืนเขาจะออก หากิน เราถึงมาฉีด ไอ้นี่ตอนกลางคืนสเปรย์สเปรย์ก็ไม่มีอะไรวันนี้เอาเป็นไอ้นั่น เป็น อืม พริกไทย พริกไทยแช่น้ำแล้วก็เอาเบกกิ้งโซดาใส่ไปด้วย เนี่ย ก็เลยจะไปฉีด เห็นมันอยู่ฝั่งโน้น ฝั่งนี้วันนั้นเอาไอ้นั่นฉีด รู้สึกว่าไม่เห็นนะเอา อ่า หอมบัว เอาต้นหอมบี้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 ใส่น้ำแล้วก็เอาแต่น้ำเขามาผสมกับเอ่อ เอ่อ ไอ้นั่นผสมกับเบกกิ้งโซดาเหมือนกัน ไม่เห็นนะตั้งแต่ฉีดมาไม่เห็นไม่เห็นกิน แต่ก็ฉีดไว้แต่ว่าฝั่งโน้นเราไม่ได้ฉีดไงเราจะไปฉีดวันนี้ แต่วันนี้เอาเป็นในนั่น พริกไทย ต้นหอมอยู่อยู่นะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่ง เราจะบอก เวลาเวลาเราเรา เราดูกับ YouTube อยู่อะไรอย่างนี้เนาะที่คนแนะนำอ่ะ มันก็แล้วแต่เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าเขาแนะนำแล้วมาทำตามแล้วมันบางครั้งมันก็ขึ้นเขาเขาทำอาจจะดี แต่เราทำ ไม่ใช่ว่าจะดีเหมือนเขานะบางครั้งอ่ะ เพราะว่า มันอยู่ที่เทคนิคด้วยแหละ เขารู้วิธีเขารู้ เพราะว่าเราเคยเราเคยเหมือนกันเคยแบบว่าเห็นเขาทำแล้วมาทำตาม โอ้ดีอย่างโน้นดีอย่างนี้ แต่ว่า พอเรามาทำมันไม่เหมือนเขามันไม่เหมือนเขา เราต้องลองเราต้องลองก่อนลองนิดๆหน่อยๆอย่าไปทำจนแบบ เสียหายของเราอะไรประมาณนี้เพราะว่า วัน ตอนนั้นเห็นเห็นเขาทำไอ้ฆ่าเพลี้ยเนาะ เขาใส่เกลือใส่อะไรอย่างนี้เราก็ไปทำตามเขา ไอ้ต้นพริกเรานี่ลงทันทีเลยเฉาลงเลยเราต้องรีบเอาน้ำล้างออก นี่แหละ เราเราจะดูเราดูเขาทำได้แต่เราก็เอามาปรับเปลี่ยน ดัดแปลงใส่กับของเรา มันมันถึงใจเนี่ย เพราะว่าแต่ละที่มันไม่เหมือนกันสถานที่มันไม่เหมือนกัน แล้วมันเขาทำอาจจะดี แต่เราทำออกมา อาจจะไม่เหมือนเขา อย่างเงี้ย เราต้องค่อยๆ ไม่ต้องไปเชื่อหมด คือแบบว่าเอามาปรับปรุงดัดแปลง อะไรประมาณนี้ นี่เลย ดูฝั่งนี้มีไหมอุ้ยฝั่งนี้เยอะเลย ดูดิด้วยนะนั่นนะโอ้เห็ดอะไรน้อหนูนะเห็ด เยอะเลยฝั่งนี้ จนเข้าบานหมดแล้ว เราเลาะทุกวันนะ พูดถึงอ่ะ การเลาะของเราอ่ะเงี้ยเนี่ยเห็ดอะไรเนาะนี่เนาะเราเลาะทุกวัน เพราะว่าเราเลาะรดน้ำผักไงแต่เราไม่ได้ดู เห็ดอะไร ก็เห็นรอยกินอยู่นะ นี่เลย เห็นรอยกินอยู่ แต่ไม่รู้เป็นเห็ดอะไรนั่นน่ะ กลุ่มนี้กลุ่มใหญ่เลย กลุ่มใหญ่เลย แต่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร มีเจ้าของไหมเนี่ย อุ้ยแต่แข็งนะ แต่แข็งนะ พูดถึงอะยังแข็งอยู่นะยังแข็งอยู่ยังแข็งอยู่เลาะวันละเป็นสิบสิบรอบยังไม่ยังไม่เห็นเลยเพิ่งมาเห็นเห็ดตอนเย็นๆเนี่ย เนี่ย จนบางที่เขาบานหมดแล้วดูดิอยู่ในสวนน่ะ แต่ไม่รู้หรอกว่าเป็นเห็ดอะไรกินได้ไม่ได้ไม่รู้ แต่ก็เห็นในนั่นอยู่เห็นเอ่อรอยแทะอยู่อย่างเงี้ยถ่ายให้ดูเฉยๆนะคะ เห็ดมาขึ้นอย่างเงี้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปล่อมึงดูเห็ดโมเรลอยู่วันนี้แฟนไปแกก็ได้มาสองดอก วันนั้นเราก็ได้มาสามดอก เห็ดโมเรลเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเลาะดูอีกรอบหนึ่งก่อน แต่เห็ดตัวนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจ แต่ถ่ายให้ดูเฉยๆนะคะ เพราะเขาอยู่ในสวน เดินทุกวัน แต่ไม่เคยดูเลย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย